มาค่ะทุกคนกินของคาวอิ่มแล้วเราก็มากินของหวานต่อนะคะ สวัสดีอีกรอบค่ะทุกคนค่ะ ไม่อยากจะพูดเลยค่ะ ว่ากลิ่นเป็นเอกลักษณ์ขนาดไหน ทุเรียนไทยบ้านเรา กล่องละห้าร้อยกรัมค่ะทุกคน ไม่อยากจะนึกว่าตอนสามีกลับมาบ้านจะกลิ่นขนาดไหนไอ้นี่หนึ่งกิโลค่ะเงาะหนึ่งกิโล ซื้อจากน้องคนไทยที่เขานำเข้ามาขายค่ะ ห้าร้อยกรัมทุเรียนนี่ ตกเก้าร้อยยี่สิบบาทต่อแพ็คนะคะส่วนนี่เจ็ดร้อยสามสิบห้าบาทกว่าค่ะ ยังไม่รวมค่าส่งสามร้อยบาทค่ะอ่ะตีไปสักพันพันพันกว่า <laughs> อยากกินต้องกินค่ะทุกคนมาค่ะแต่ไม่ได้ว่าจูนจะกินหมดนะ เพราะจูนอะ จูนจูนไม่ใช่ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่สาวกไอ้ สาวกของทุเรียนค่ะแต่จูนกินได้นานๆทีกินค่ะ นี่ อยากจริงๆอยากกินไอ้นี่มากกว่าค่ะเงาะ เงาะโรงเรียน อุ้ยไม่เป็นไร จริงๆอยากกินเงาะโรงเรียน ถ่ายหน้าปกถ่ายหน้าปก มึงเด้บัดที่นี่สิเฮ็ดให้ตัดให้มึงพี่น้องค่ะ มันสิเป็นยังไง เงาะร้านจีนก็มี แต่จูว่ามันไม่อร่อย เดี๋ยวนี้จะแกะให้สามีกินแต่นี่นางไม่กินค่ะ จะให้นางชิมนี่ ผลไม้ทุกอย่างแฟนจูนชอบกินอยู่อย่างเดียว ส้ม ส้มเขียวหวาน อืม อืม หวานสมกับที่เราจ่ายเงินอยู่ค่ะ วางไว้นี่ก่อน จูนจะแกะ เนี่ยขนส่งมา มีช้ำบ้างค่ะเพราะมาจากไทยเนาะมาจากไทยแล้วก็มาหาจูนอีก ระหว่างที่นี่ เขาอะระหว่างคนขนส่งมาค่ะเดี๋ยวจูนจะเลือกกินที่ช้ำๆก่อนนะคะทุกคนค่ะ แม่ขอกินว่าหมดเลยนี่พี่น้อง ขอกินว่าหมดอีหลีดอก หลาย อ้าวแกะยังไงประเทศนี้ จูนไม่อยากจะพูดเลยกลิ่นแรงแรง อืม <laughs> หวาน มาก ตรงปกสุดๆ ตรงปกอีหลี ไม่ใช่ทุเรียนอ่อนด้วย อืม ตรงปกสุดๆค่ะ หวานมัน เขาบอกว่า เป็นโอท็อปนะคะทุกคน หรือเปล่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พรีเมียม พรีเมียมทุเรียน <laughs> หมอนทองอร่อยจริงๆ กินของพวกนี้ในบ้าน ถึงสามีเขาไม่ได้ว่าอะไร แต่จูนก็ เก็บค่ะ หมายถึงว่า เคลียร์กลิ่นให้เรียบร้อยค่ะทุกคน ดีอยู่ค่ะ <laughs> เด็กไม่ได้อยู่ด้วย เด็กๆไม่ได้อยู่ด้วย น้องเขาส่งมาให้เมื่อวานถึงวันนี้ ยังดีอยู่ <laughs> ที่ไม่ใช่วันที่เด็กมาอยู่ด้วย ไม่งั้นไอ้เจ้าตัวเล็กอะเหม็นเหม็นเหม็นเลยล่ะ <laughs> หวานชื่นใจ อืม มันต้องอย่างนี้สิทุกคนค่ะ ทุเรียน ทุเรียนเวลาเราซื้อร้านจีนที่เขาเอามาเป็นลูกๆอ่ะ เราเสี่ยงอยู่นะคะ เสี่ยงว่าจะได้อ่อน ทุเรียนสด ถูกใจจูนมาก ปกติถ้าจูนอยากกิน จูนก็ซื้อร้านจีนที่แช่แข็งค่ะ แบบนั้นก็หวาน แกะเม็ดมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่มันเหมือนจะเป็นปลาร้าหน่อย ถูกใจแม่มาก นึกถึงสมัยตอนเป็นเด็ก แม่ให้กิน พากัน ออกหมดเลย กลิ่นมันแรงเนาะ <laughs> เข้าใจคนต่างชาติเลยค่ะ นี่ ไม่เละเท่าไหร่ จะต้องเอาไปใส่ซุปเปอร์แวร์อีกแบบหนึ่ง จะเลือกกินที่มันเละ ก็ไม่เชิงเละมากค่ะ ดูสิคะ เออโอเค นี่แข็งดี แม่คือกินหลายแถนางงามมือนี่เธอ น้ำหนักเธอขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว แกะยาก เพิ่นห่อมาดีดีพี่น้อง สมเป็นของนำเข้าของเพิ่นอยู่ค่ะ บริษัทนี่เพิ่นเฮ็ดมาให้ดีค่ะ อืมเบิ่งแน่จ้ะทุกคนค่ะ จุนกินเยอะ วันนี้จุนกินเยอะ จุนกินไม่หมดหรอกค่ะ อันเนี้ย ปกติขนาดอยู่ไทย ซื้อมาโลนึงอย่างเงี้ย ยังกินหลายวันเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งได้ กินบ้างไม่กินบ้าง อร่อยมากเลย ซื้อกินเลยค่ะ อยากกินก็ซื้อกิน จ่ายเองค่ะ ไม่บอกสามีหรอก ให้จ่ายให้ไม่ต้อง <laughs> จ่ายเองค่ะ เนี่ย เงาะก็อร่อย เงาะหวาน จูเลือกกินเขียวๆ แต่มันก็หวานหมดนั่นแหละ เลือกสวยๆทำไว้ให้แฟนกินค่ะ อืม ถูกใจใช่เลย <laughs> หามันได้สี่แม่เนาะได้ซื้อหรือไหมจ๊ะจ่ายเงินหรือไหม ซื้อมาแพงๆถ้า ไม่ได้ดั่งใจก็เสียดายเงินตัวเองนะ <laughs> เป็นรอยช้ำหน่อยๆแต่ไม่เป็นไรเพราะข้างในยังดี ถูกใจ โอเคค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะอยากให้ทุกคนได้ดูค่ะว่าผลไม้บ้านเราดูสิสวยงามขนาดนี้ คนอยู่เมืองนอกทำงานหนักๆซื้อกินครั้งหนึ่งคงไม่ทำให้เราจนหรอกเนาะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ